นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้เช่นเคยครับท่านผู้ชม ผมและทีมงานมาธรรมสัญจรอย่างวัดสลักนะครับ วัดนี้มีท่านพระครูธรรมจิจจานุสารีเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ที่วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมมีการตามรอยเส้นทางของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสักการะอัฐินักรบโบราณพระประธานในโบสถ์หนึ่งร้อยปี วันนี้ครับท่านผู้ชมก็จะมีพิธีนะครับอัญเชิญปืนใหญ่เพื่อไปประดิษฐานที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากวัดคลองพระเจ้าสู่วัดเขาสลักนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านประชาชนคนไทยได้น้อมสักการะนึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้กอบกู้ชาติเอกราชให้กับสยามประเทศ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดคลองพระเจ้านะครับบ้านคลองพระเจ้าหมู่ที่แปดตำบล น้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับเป็นสถานที่ ที่มี ความสำคัญในเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ท่านพระครูประหลัดโสพลวิโรจโนนะครับท่านเจ้าวาดท่านก็ได้ มาสร้างวัดแห่งนี้นะครับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สร้าง เพื่อเป็นพุทธบูชาคือเจดีย์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับอันนั้นหมายถึงสถาบัน ศาสนานะครับน้อมเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็อีกอันหนึ่งก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในฐานะของ พระราชที่กู้ชาติกู้แผ่นดินถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็มีกองเสบียงที่หมายถึงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นทั้งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ที่วัดคลองพระเจ้าแห่งนี้ให้เราท่านทั้งหลายได้มา ทำบุญสักการะน้อมระลึกแด่พระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่กู้ชาติถวายเป็นพุทธบูชาถามว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าพระเจ้าห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ขึ้นอยู่บนเขาลูกนี้ด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังตั้งแต่สันเขาลงมาจะเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ทั้งนั้นเลยแล้วก็จะออกรูป เป็นคล้ายๆที่ระลึกของพุทธบูชานะครับเป็นโพธิสัตว์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นสิงห์เป็นพญานาคหรือว่า เป็นรูปของพระเจ้าห้าพระองค์ตามคติความเชื่อนะครับส่วนตรงจุดนี้ถ้าเราจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินก็น่าจะเป็นจุดอธิษฐานบารมี ต่อต้นพระเจ้าห้าพระองค์บนเขานะครับแล้วก็ เพื่อที่จะไปกอบกู้แผ่นดินถวายเป็นพุทธบูชาให้เราเหล่าท่านทั้งหลายได้อาศัยบารมีเป็นที่อยู่ที่อาศัยมาจวบจนปัจจุบันนี้ครับ อันนี้คือพระแสงปืนใหญ่ที่เราจะอัญเชิญไปที่วัดสลักที่จังหวัดตราดนะครับตามที่ทางพี่น้องชาววัดสลักได้ร้องขอมาแล้วก็เข้าเกณฑ์กติกาที่ท่านพระครูท่านได้กำหนดไว้เป็นตามเจตนารมณ์ถามว่าทำไมที่ค่ายครองพระเจ้าห้าพระองค์ได้ จำลองพระแสงปืนใหญ่ไว้เป็นจำนวนมากด้วยความรู้สึกว่าพี่น้องทหารกล้าในสมัยนั้น ยังมีความกังวลในเรื่องปืนใหญ่ที่จำเป็นถ้าเรามีปืนใหญ่มากเพียงพอเราคงไม่เสียกรุงในครั้งนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้าบรรพบุรุษทั้งหลายได้คลายกังวลทางท่านพระครูก็ได้ จำลองพระแสงปืนใหญ่ไว้เป็นจำนวนมากแล้วก็ค่ายสมเด็จพระเจ้าตากที่ไหนมีความประสงค์ต้องการและก็ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยและก็มีความพร้อม ในทุกๆด้านก็จะอัญเชิญไปแบบวันนี้ที่เราจะอัญเชิญไปที่วัดสลักถึงสองกระบอกครับ
โอมสิโนราชาเทวะ
โอมสิโนราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพสัตตู
สัพพะศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
โอมสิโน
โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพสัตตู
สัพพะศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ต่อไป โอมสิโน
โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพสัตตู
สัพพะศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ขอน้อมกราบแทบฝ่าพระบาท
ขอน้อมกราบแทบฝ่าพระบาท
ในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาที่สุดมิได้
อันหาที่สุดมิได้
ที่พระองค์
ที่พระองค์
และวิญญาณ
และวิญญาณ
ทหารหาญ
ทหารหาญ
ทหารเอก
ทหารเอก
ทหารคู่พระไทย
ทหารคู่พระไทย
และวิญญาณ
และวิญญาณ
บรรพบุรุษไทย
บรรพบุรุษไทย
ได้เสียเลือด
ได้เสียเลือด
เสียเนื้อ
เสียเนื้อ
ปกป้อง
ปกป้อง
กู้ชาติ
กู้ชาติ
ให้พวกเรา
ให้พวกเรา
ลูกหลานไทย
ลูกหลานไทย
ได้อยู่อาศัย
ได้อยู่อาศัย
มาจนถึงทุกวันนี้
มาจนถึงทุกวันนี้
น้อมกราบแทบฝ่าพระบาท
น้อมกราบแทบฝ่าพระบาท
โอมสิโนราชาเทวะ
โอมสิโนราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพสัตตู
สัพพศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
โอมสิโน
โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพศัตรู
สัพพศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
โอมสิโน
โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ
ชยตุภวัง
ชยตุภวัง
สัพพศัตรู
สัพพศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดสลักนะครับตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ในพิธีอัญเชิญพระแสงปืนใหญ่จากค่าย คลองพระเจ้าห้าพระองค์นะครับอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อัญเชิญพระแสงปืนใหญ่มาจำนวนสองกระบอกคือลำดับที่ สามและก็ลำดับที่สี่ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ถือว่าเป็นการสืบสานปณิธานแล้วก็ ให้เป็นที่เชิดชูสักการะพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตามจุดต่างๆที่มีพระพราหรือว่ามีพระรูปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ดำเนินการเป็นลำดับและวันนี้ที่วัดสลักแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ก่อนที่จะเข้าไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาคืนในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินได้นำไพร่พลมาเพื่อที่จะรวบรวมสำเภาในการที่จะสร้างเป็นกองทัพเรือและก็ได้มาพักทัพที่ ก่อนที่จะเป็นวัดสลักแห่งนี้นะครับแล้วก็มีไพร่พลที่ตรากตรำในการงานมีการล้มเจ็บป่วยเสียชีวิตก็ได้สร้าง เจดีย์สิบสองมุมไว้สามองค์เพื่อเป็น ที่บรรจุอัฐิไว้เป็นที่สักการะบูชาแก่ชนคนรุ่นหลังและต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ทางพี่น้องที่อยู่ละแวกนี้ก็ได้สร้างวัดสลักขึ้นมาแล้วก็พระพราที่ประทับของพระองค์ท่านในการครั้งนั้นก็ได้กลายเป็นพระอุโบสถที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เราได้ตามรอยเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในการที่กอบกู้ชาติบ้านเมืองและก็สืบสานพระพุทธศาสนาเราท่านทั้งหลายที่เป็น กุลบุตรกุลธิดาหรือว่าพระสงฆ์นิกรในพระองค์ท่านก็ควรที่จะน้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณ ในความมีเมตตาในการกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองให้เราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและให้พระพุทธศาสนาอยู่ยงคงคู่ ห้าพัน ปีณวันนี้กึ่งพุทธันดรค่อนพุทธกาลเราเหล่าพระสงฆ์นิกรวีรชนต่างๆที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้ทำหน้าที่แล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารก็เรียนเชิญตามรอยพระองค์ท่านเพื่อที่จะมาน้อมรำลึกแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่านและก็บูรพกษัตราธิราชทุกพระองค์รวมถึงทหารกล้าบรรพบุรุษของเราท่านทั้งหลายได้ที่วัดสลักแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ เรามีพิธีอัญเชิญพระแสงปืนใหญ่จากวัดคลองพระเจ้าห้าพระองค์ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองมาประดิษฐานณพระพาที่ประทับขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณ วัดสลัก อำเภอ เขาสมิงจังหวัดตราด เพื่อแผ่พระบารมีของพระองค์ท่านและเสริมพระบารมีและเป็นสิริมงคลต่อสถานที่ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสถานที่แห่งนี้พระองค์ท่านเมื่อครั้งในอดีต พระองค์ท่านได้มา นำเรือ มาหลบพายุไว้ณสถานที่แห่งนี้จึงเป็นที่มาของการก่อสร้างพระตำหนักหรือพระพาที่ประทับ โดยกลุ่มความศรัทธาของชาวบ้านบ้านท่าสลัก วันนี้วันมงคลพวกเราทั้งหลายน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและวิญญาณบรรพบุรุษไทยนักรบไทยทหารหาญที่ร่วมคู่รบกับพระองค์ท่านเมื่อครั้ง สองร้อยห้าสิบแปด ปีผ่านมาในอดีต เราจึงจัดพิธีการในครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในบุญคุณและสร้างความรักความสามัคคี ปลูกจิตสำนึกของชุมชนและชาวบ้านให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักโดยมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและปลูกจิตสำนึกให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นได้รู้ในการ กระทำในพิธีในครั้งนี้เพื่อ จะได้เข้าใจถูกต้องว่าประเทศชาติบ้านเราบ้านเมืองเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะล้วนมาจากพระปรีชาสามารถของบรรพบุรุษไทยหรือนักรบไทยหรือแม่ทัพไทยโดยมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็น แม่ทัพนำทัพ มาจากกรุงศรีอยุธยาคราวนั้นเมื่อ สองร้อยห้าสิบแปด ปีผ่านมายังความเป็นไทยจนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ พวกเราจึงน้อมสำนึกและอัญเชิญพระปืนใหญ่มาประทับณสถานที่ตรงนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ต่อสถานที่และผู้ที่มาเคารพศรัทธาเป็นฝันเป็นกำลังใจต่อชาวบ้านและชุมชนสืบต่อไปค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้จะได้กราบราธนาถามท่านพระครูธรรมจิตจานุสารีเจ้าอาวาสวัดสลักนะครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดได้ให้หลักพุทธธรรมนะครับธรรมะซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและสามารถนำไปปฏิบัติทนต่อการเวลาทนต่อการพิสูจน์ขอกราบนมัสการครับท่านพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร อาตมา พระครูธรรมกิจจานุสารี เจ้าวาดวัดสลักเจ้าคณะตำบลท่าโสม ตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ที่ได้ เริ่มก่อสร้าง ตำหนักของพระเจ้าตากณวัดสลักแห่งนี้ก็อาศัยที่พระองค์เคย มาประทับในระหว่างที่เพื่อเคลื่อนพลเคลื่อนพลเพื่อจะเข้าไปกู้กรุงศรี และได้มาพักเรือณปากอ่าวแม่น้ำเวนและได้เข้ามาพักอาศัยณวัดสลักแห่งนี้ซึ่งมีเจดีย์ ที่พระองค์ได้สร้างไว้พระเจ้าตาก ไม่ว่าจะไปพักที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องสร้างเจดีย์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และอุทิศส่วนกุศล ให้แก่เหล่าทหารที่เสียชีวิตและได้นำอัฐิมาบรรจุไว้ในเจดีย์นั้นๆและการที่พระองค์ได้มาอยู่พำนักอาศัยที่วัดสลักแห่งนี้ ชาวบ้านทั้งหลายเห็นว่าเป็นที่สำคัญของการกู้ชาติกู้เมืองของพระองค์จึงได้สร้างวัดขึ้นณบริเวณนี้เพราะมีเจดีย์เป็นหลักฐานจึงได้สร้างวัดเพื่อดูแลเจดีย์เมื่อพระองค์ได้มาประทับณอุโบสถแห่งนี้ก็คือเป็นที่ว่าพับพาที่พระองค์ตั้งเพื่ออาศัยจึงสร้างอุโบสถทับพับพาของพระองค์ไว้การที่พระองค์หรือเป็นเรียกว่าทำเป็นแบบอย่าง ในการดำรงชีวิต ของคนไทยเรา หนึ่งพระองค์มีความเพียรมีความพยายามสูงมากมีความอดทนแม้แต่พระองค์ไม่ใช่คนไทยแต่พระองค์มีความเลื่อมใสศรัทธาในการในพื้นแผ่นดินไทยพระองค์ยอมยอมหนีจากเมืองกรุงซึ่งคติธรรมที่พระองค์นับถือว่าความเชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาพระองค์ยึดมั่นในความกำจัดเรียกว่ากำจัดมารขององค์สมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ยึดมั่น ในมนต์ มนต์พาหุง พาหุงแปดบท พระเจ้าตากจะไปรบที่ไหนก็แล้วแต่ ภาวนาบทมนต์บทนั้น ทุกครั้ง เนี่ยภาวนาเป็น เรียกว่ายึดเป็น ยึดมั่นในใจตลอดมา จนทั้งกู้ชาติสำเร็จเราต้องภาคภูมิใจ ในพระองค์ พระองค์ไปที่ไหนหรือว่าเราต้องตามเสด็จหรือว่าตามรอยเสด็จ เพื่อระลึกถึง คุณค่า ของพระองค์ให้มาก ถ้าไม่มีพระองค์ ประเทศไทย หรือว่ากรุงศรีอยุธยาก็คงไม่ได้กู้คืนกลับมา ประเทศไทยก็คงจะเป็นประเทศพม่าไปแล้ว นี่ก็อาศัย ความกล้าและความอดทนความเพียรของพระองค์ท่าน เราคนไทยทั้งหลาย ก็ควรควร ให้ความเลื่อมใสศรัทธาและเชิญชวน ไม่ว่าจะไปวัดสลักหรือว่าจะไปที่ค่ายตากสินจันทบุรีหรือสถานที่ต่างๆที่พระองค์ไปมีที่มี รูปพระองค์ท่านก็ ไปเคารพสักการะณสถานที่นั้นๆด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น สุดท้าย ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ รวมถึง บารมีปกเกล้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จงปกปักรักษาท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้รับชมหลักพุทธธรรมนะครับซึ่งพระอาจารย์ท่านได้เน้นหลักเรื่องความสามัคคีนะครับในทางพุทธศาสนานั้นก็จะมีหลักพุทธศาสนสุภาษิตว่าสุขาสังคสสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขท่านใดที่เดินทางมาที่จังหวัดตราดอำเภอเขาสมิงนะครับมาที่นี่ครับวัดสลักนะครับซึ่งมีเส้นทาง ศึกษาประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคารพอัฐินักรบโบราณพระประธานอายุหนึ่งร้อยปีและก็มากราบพระเจ้าตากสินพร้อมทั้งมาชมปืนใหญ่ที่ได้อัญเชิญมาจากวัดคลองพระเจ้ามาสู่วัดสลักแห่งนี้นะครับเราจะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านได้กอบกู้ชาติเอกราชให้กับสยามประเทศนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้สัญจรได้สนทนาธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนครั้งหน้านั้นผมและทีมงานจะไปธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมอย่างวัดใดสถานที่ใดนะครับท่านผู้ชมโปรดติดตามผมและทีมงานไว้อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ